ลำบาก เนี่ยลำบากจริงคนภาคกลางนี่ โอ้ เราไม่เคยมาแล้วแปลกๆ มาดูถูกหาว่ากูสติไม่ดี คิดดู ใครก็จะไปหาว่าพี่สติไม่ดี ก็เด็กที่ปั๊มน้ำมัน กูต่อยอยู่เมื่อกี้ ก็หาว่าพี่สติไม่ดีเหรอ ครับ ไปถึงจอดรถถามเลยเด็กปั๊ม พี่เต็มป่ะพี่ หาว่ากูไม่เต็มไอ้เหี้ย ถ้ากูชกให้เลย คนเราอย่าดูถูกกันดิ อย่าดูภายนอก
ซุมื้อนี้คนหล่อๆ มันต้องพ้อกับคนรวยๆ จั่งกูนี่แหม
โอ้ย เว้าปานมึงร่ำมึงรวยคักเลยเถาะอีอันนี้
เอาจักรวยบ่รวยแล้ว ควายบ้านตูกินน้ำเป๊ปซี่ซุโต
เมื่อกี้ไปกดเงินที่ตู้ ATM 200 มันมีข้อความเด้งมาที่หน้าจอบอกว่า ยอดเงินไม่เพียงพอ จะบ้า ธนาคารออกใหญ่โต เงินแค่ 200 ไม่มี
มีฝรั่งตกบ่อจระเข้
เฮ้ย ที่ไหนอะ
ที่ฟาร์มจระเข้อะ
แล้วเป็นยังไง จระเข้กัดไหม
ไม่ฮะ
มันก็ไม่กัดฝรั่งเหรอ
ไม่กัดนะ
ทำไมอะ
ก็จระเข้มันไม่กินผลไม้
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานค่ะ
ยุ่งไหม
ยุ่งมากเลยค่ะ
งานเหรอ
มึงอะ
โอเค
ก่อนวางสายอะ ขอคำจี๊ดๆ โดนใจสักคำได้ปะ
คิดถึงนะ
คิดถึงแค่ไหน
แค่เพื่อน
แค่ไหนนะ
แค่เพื่อน
อีกที
แค่เพื่อน
แค่อะไรนะ
แค่เพื่อน
จริงปะ
จริงๆ
โอเค
นายสาใช่ไหมคะ
ครับ แม่นละครับ
เอกสารยังไม่เรียบร้อยนะคะ ใครเป็นคนค้ำประกันคะ
เมียค้ำครับ
คนค้ำมาด้วยไหมคะ
บ่ได้มาครับ อยู่เฮือน
ถ้างั้นก็กลับไปเอาเมียที่บ้านนะคะ
ว้าย แม่นบ่ เอากลางเว็นแสกๆ นี่เลยวะ
ค่ะ แล้วรีบมานะคะ
มื้อคืนนี่ก็สองพุ้น
เร็วๆ นะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน
โอ้ เอกสารกู้นี่มันยากปานนี้ตั๊วนี่เนาะ ซั่วสิแล้วนี่มันบ่พอแฮงพุ้นบ่
ต้องเตรียมให้ครบนะคะ
ตกลงให้ผมกลับไปเอาเมียก่อนเนาะ
ค่ะ กลับไปเอาเมียมาเซ็นค้ำประกันนะคะ
ฮะ กลับไปเอาเมียมาเซ็นค้ำประกันดอกว่าติ
ค่ะ
แม่นได้ละเนาะ ว้าย
ทำไมคะ
โอ้ยเนาะ อยากอายเด้ กลับมาอีกอยู่บ่
อะไรเอ่ย
จักแล้ว
กูบ่ทันได้ถามดิเนี่ย
เอาอะไรนี่บ่แม่นถามหรอบ่ คันว่าอะไรนี่คือถามเด้ เอ่ยนี่ฉันไม่รู้ว่าอะไรเอ่ย
ตอบได้ไหม
บ่รู้ค่ะ
กูสิตอบให้
ตอบ
เฉลย เฉลย เฉลย
ตู้เย็น
โอ้ย อย่ากินง่ายหลาย บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ปรุง